การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เผยน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำจะเริ่มแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรในโครงการแปลงใหญ่สวนยางได้ต้นเดือนกันยายนนี้ค่ะนายเพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.และนายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการกยท.
ปุ๋ยที่ทำมาจากปลาโดย
แถลงถึงโครงการรับซื้อปลาหมอคางดำเพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำหมักชีวภาพว่ากยท.ใช้เงินงบประมาณจากกองทุนพัฒนายางพารายืนยันว่าไม่ใช่งบประมาณสำหรับรักษาเสถียรภาพราคายางหรืองบสนับสนุนไม้ปลูกแทนโดยเบื้องต้นกำหนดจะรับซื้อตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม
หนึ่งก็ในสวนสงเคราะห์ ซึ่งมีผู้
หนึ่งพัน ตันที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาทซึ่งร่วมกับกรมประมงขึ้นทะเบียนแพปลาเป็นจุดรับซื้อใน สิบหก จังหวัดที่พบการระบาดแล้วนำไปมอบให้กับหมอดินอาสาหรือสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่สมัครเข้าโครงการเพื่อผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพตามสูตรของกรมพัฒนาที่ดินจากนั้นส่งมอบให้กยท.นำไปแจกจ่ายแก่เกษตรกรเพื่อนำไปใช้ในพื้นที่สวนยางในโครงการแปลงใหญ่กว่า สองแสน ไร่ซึ่งจะสามารถแจกจ่ายได้ในเดือนกันยายนค่ะ
ในสวนสงเคราะห์ ซึ่งมีผู้มีความประสงค์เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำเรื่องแบบสอบถาม ว่าใครที่ใช้ปุ๋ยอยู่แล้วแล้วมีความประสงค์ที่จะใช้ปุ๋ยเนี้ยนะครับส่วนหนึ่ง นะครับส่วนของถ้ามันยังมีเหลือเนี่ย เราก็คุยไว้สองแนวทางหนึ่ง ในสวนยางคนที่มีความต้องการอยากจะได้ที่ไม่ได้อยู่ในสวนสงเคราะห์เขาต้องซื้อปุ๋ยอยู่แล้ว นะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะ มาซื้อได้เราก็ทำเป็นรูปของ บี ยู อย่างที่บอกว่าท้องตลาดอะปุ๋ยพวกเนี้ยปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยปลาที่เป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยมันตกลิตรละสองร้อยบาทโดยเฉลี่ย ของเราเนี่ยเราตั้งใจว่าขายเก้าสิบเก้าแค่นั้นนะ